สวัสดีค่ะพลอยทันค่ะ
ป่านค่ะ
เจอรี่ครับ
พวกเรามาจากคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนมารวมตัวกันเพราะอะไรครับพี่ป่าน
ก็เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าเรามีงานที่พี่ๆนักศึกษาสัตวแพทย์ ตั้งใจจัดให้น้องๆมปลาย เพื่อให้น้องๆมปลาย มาได้สัมผัสการใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์
นั่นก็คือ
งาน Open House ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มหาลัยมหิดล
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ของส่วนกลางมากมาย ไม่ว่าจะเป็น
พบอาจารย์ใหญ่ส่องกล้องจุลทรรศน์ ตรวจร่างกายเบื้องต้น
การจำลองการเย็บแผล รังสีวินิจฉัย การส่องไข่ไก่
อีกทั้งเรายังมีการแนะนำการเข้าคณะสัตวแพทย์ และกิจกรรมชมรมอื่นๆอีกมากมาย
สำหรับใครที่สนใจและไม่อยากพลาดกิจกรรมต่างๆของพวกเรา สามารถติดตามพวกเราได้ที่ ไอ จี วี เอส เอ็ม ยู สโม
และเพจ Facebook สโมสรนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
แล้วพบกันนะคะ